สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เกิดในราศีกุมนะครับ วันนี้ผมก็จะกลับ มาดูดวงนะครับ คนที่เกิดในราศีกุมประจำเดือน กรกฎาที่กำลังจะมาถึงนะครับ เราลองมาดูกันนิดนึงครับว่าช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยสำหรับราศีกุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานนะครับ ความรักสุขภาพหรือว่าการเดินทางในช่วงเดือนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เราลองมาดูไพ่การเงินกันก่อนนะครับ โอ้โห การเงินราศีกุมนะครับ เห็นแล้วก็ น่าจะสบายใจได้นะครับ เป็นอัศวินถือถ้วยนะครับ ความเป็นอัศวินแน่นอนเป็นไพ่ใบหนึ่งที่ ค่อนข้างที่จะมีกำลังนะครับในด้านดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามองในเรื่องของพื้นฐานการเงินของราศีกุมช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยแน่นอนครับก็ไม่ลำบาก ยังมีกินมีใช้ได้ยังไม่ขาดมือนะครับ เป็นคนที่หาเงินเก่งนะครับ เป็นคนที่ใช้คำพูดคำจาหาเงินเก่ง เป็นคนที่ เจรจาต่อรองนะครับ หรือเหมาะกับการค้าขายหรือการติดต่อนะครับคำพูดทำให้ได้เงินนะครับ เดือนนี้ ไม่ลำบากครับเรื่องการเงินไม่ว่าจะมีปัญหาในอดีตที่เกิดขึ้นก็สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองนะครับ การเงินยังถือว่ามีสภาพคล่องนะครับ ในทางกลับกันอาจจะมีรายได้ใหม่ๆ เกิดขึ้นมาได้ในช่วงนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ถือว่ายังแข็งแรงอยู่ครับในเรื่องของการเงินนะครับ คราวนี้เรามาดูการงานกันบ้าง อือหือ ถือว่า นะครับค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันนะครับ ทั้งเงินและงานนะครับ เก้าถ้วยนะครับเก้าถ้วยเลขเก้ามันก็หมายถึงความก้าวหน้านะครับเก้าถ้วยยังหมายถึงความแคล้วคลาดนะครับ เก้าถ้วยก็เป็นไพ่หนึ่งที่ใบหนึ่งที่มีค่อนข้างที่จะมีกำลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการงานในช่วงเดือน กรกฎาเนี่ย ผมเชื่อว่าก็ยังราบรื่นนะครับ มีโอกาสก้าวหน้า หรือมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งเป้าเอาไว้ หรือเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการที่เคยลงมือทำมาในอดีตนะครับ ถือว่าดีครับคนที่มีปัญหาเรื่องการงานนะครับ ก็ค่อยๆปรับตัวดีขึ้น คนที่ตกงานนะครับ ไม่เลือกงานมีโอกาสได้งาน ถือว่า เป็นอีกหนึ่งเดือนครับที่เงินและงานดูแล้วยังมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งอยู่นะครับ คราวนี้เรามาดูไพ่ความรักกันบ้าง อ่าได้ Hermit นะครับ เป็นไพ่ ฤาษีนะครับไพ่นักถือศีล ก็ถือว่าเป็นไพ่ใบหนึ่งที่ดีนะครับ ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันโดดเด่นหวือหวาในช่วงเดือนนี้นะครับ เป็นความราบรื่น อันนี้จะให้ผลดีนะครับ กับครอบครัวที่ มีปัญหากันอยู่ระหองระแหงกันอยู่นะครับ มีโอกาสที่จะได้กลับมาพบมาพูดคุยกัน และมีโอกาสที่จะได้มาคืนดีกันนะครับ แต่คนที่ไม่มีปัญหาก็ราบรื่นไปตามปกติ ลองนึกถึงความเป็นเป็นไพ่ของนักถือศีลนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันโดดเด่นในเรื่องของความรัก แต่มันให้ผลดีกับคนที่มีปัญหาอยู่นะครับ โดยเฉพาะคนที่ยังไม่มีคู่เดือนนี้ต้องรอไปก่อนนะครับ ยังไม่มีอะไรที่มันแน่ มันเด่นชัดในช่วงเดือนนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูไพ่ การเดินทางกับสุขภาพกันบ้าง โอ้โห ถือว่า นะครับ ราศีกุมเนี่ย ดีทั้งหมดเลยในเดือนนี้นะครับหกเหรียญนะครับ การแบ่งปันการช่วยเหลือนะครับ มาตกอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ ดูแลตัวเองดีๆ มีโอกาสดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่มีโรคประจำตัว นะครับ คนที่เดินทางอุบัติเหตุไม่มีครับเดือนนี้ครับการเดินทางก็ราบรื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ ราศีกุมนะครับ ค่อนข้างที่จะชิลนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้คนที่เกิดในราศีกุมนะครับ มีความสุขไปตลอดปีและมีเงินใช้ตลอดไปนะครับ วันนี้ผมต้องขอ ลากันไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ